โอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจตกใจ พี่ตกใจไม่ใช่น้องลิงตกใจ อยู่ดีๆนึกใจนี่ก็ไอ้นี่มาพี่ก็ตกใจเลย กำลังถ่ายน้องลิงอยู่ค่ะทุกคนเขาก็นิ่งๆให้เราถ่ายนะคะพอกี้เข้าไปใกล้ๆเขาก็เลยแบบว่าทำท่าเหมือนแบบขยับตัวแล้วก็ตกใจนี่ค่ะทุกคนทางขึ้นที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เอาไม่เอา อย่าแยกเขี้ยวใส่กัน <laughs> มันเริ่มจะตีกันแล้วนะคะทุกคน ไม่เอาลูกอย่าตีกัน เนี่ยค่ะบรรยากาศภายในวัดพระพุทธฉายนะคะทุกคนอย่างที่บอกนะคะเป็นที่น่าเสียดายเหลือเกินนะคะเราไม่สามารถไปตรงรอยพุทธบาทเบื้องขวานะคะที่เอ๊ะเดี๋ยวนะ เบื้องซ้ายหรือเบื้องขวานะที่อยู่ที่เนี่ยนะคะมีรอยพุทธบาทอยู่นะคะเราจะต้องเดินขึ้นไปทางด้านเขาทางนู้นออกไปทางด้านนู้นนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ถามคุณลุงแล้วคุณลุงบอกว่าพระพุทธบาทรอยพุทธบาทไม่ได้ให้ขึ้นไปก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ตามนี้ค่ะ สวยงามนะคะ พระพุทธฉายค่ะทุกคน บางทีกี้ก็รู้สึกเหมือนกันนะคะว่าตอนช่วงเวลาที่แบบ ที่แม่บอกเราอะว่าให้มาให้มาให้มาตอนนั้นนะกี้มัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ คือด้วยความที่เราก็แบบว่า นะคะมัวไปสนใจเรื่องอื่นๆอย่างที่บอกนะคะว่ากี้เสียดายเวลามากนะคะถ้ากี้ได้ลงมาทำเรื่องพวกนี้นะคะตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อนนะตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นนะกี้คงจะได้ทำอะไรที่มันแบบ คือน่าจะไปได้ทั่วกว่านี้อาจจะไปได้เยอะกว่านี้อีกมากๆนักนะคะเพราะว่าไม่เคยหยุดเลยเหมือนกันนะคะอย่างที่หลายคนที่ติดตามอยู่จะรู้นะคะว่ากี้ไม่เคยหยุดเลยนะ โควิดมาก็ไม่ได้คิดจะกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าชีวิตนี้ก็อยู่มาจนเยอะแล้วนะคะอยู่มาจนอายุขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องรู้จะกลัวอะไรแล้วนะคะเฉยๆแล้วอ่ะอันนี้ระฆังนะคะ ถ้าเราไปวัดพุทธบาทเราจะตีระฆัง การตีระฆังนะคะเขาบอกว่าเป็นการทำให้พระอินทร์บนสวรรค์ได้รับรู้นะคะว่าศาสนายังคงอยู่บนโลกมนุษย์แห่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน อากาศดีมากจริงๆค่ะทุกคนก็สระบุรีเนี่ย นอกจากจะเป็นเมืองแห่งพุทธศาสนามีสถานที่สำคัญสำคัญมากมายแล้วนะคะ ยังมีในเรื่องของแบบป่าเขาลำเนาไพรมากมายก่ายกองนะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเดินอ้อมไป ได้บางหลายๆที่นะแต่อย่างที่บอกว่ากี้อ่ะไม่ใช่คนในพื้นที่นะคะแล้วก็ไม่ชินเส้นทางมากๆเลยดังนั้นคือบางทีเราอาจจะไม่อยากจะเดินให้มันดู คือบางที่ถ้าไม่มั่นใจกี้จะไม่เดินไปอ่ะนะคะ เดี๋ยว มาแค่นี้ก็ถือว่าโหเป็นอะไรที่โอเคแล้วอ่ะนะคะทุกคน อันนี้คือถ้ำฤาษีนะคะอย่างที่กี้บอกเนี่ยค่ะ เห็นพระฤาษีมาอยู่ด้านใน จริงๆข้างล่างอ่ะมันสามารถเดินลงไปได้เห็นไหมมีบันไดลงไปแต่กี้ไม่รู้มันไปไหนไง นะคะ เนี่ยค่ะก้อนหินนี่แบบว่า โคตรใหญ่ คือบรรยากาศแบบนี้นะคะมันทำให้กี้นึกถึงอะไรรู้ไหมคะมันทำให้กี้นึกถึงเวลาสมัยก่อนตอนที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะคะกี้แบบไปเที่ยวเขาเรียกนะไปเข้าค่ายลูกเสือ นะคะแล้วจำได้ว่าก็ไปเข้าค่ายตามค่ายทหารอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็แบบเอาเต็นท์ไปกางกันนะคะทำกับข้าวกินกันนะคะเป็นลูกเสือนะคะในเวลานั้น พอมาเห็นพอกลับมาสระบุรีก็จะคิดถึงอดีตนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะทุกคน ไปค่ะ ก็ในเมื่อรอยพุทธบาทขึ้นมาไม่ได้ก็ คงจะต้องกลับแต่เพียงเท่านี้ นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม นะคะ ขอบคุณมากจริงๆ โอเคนะคะ โอเคค่ะทุกคนคะเรียบร้อยค่ะในส่วนของวัดพุทธฉายนะคะตอนนี้เรากำลังเดินลงไปจากบันไดที่เราเดินขึ้นมาเมื่อตอนที่เราขาขึ้นมานะคะอย่างที่บอกว่าคือ กี้ไม่ได้นับหรอกว่ามันกี่ขั้นน่ะแต่ว่าเดินไม่เหนื่อยหรอกนะคะเพราะว่าอาจจะชินแล้วก็ได้นะคะปกติก็เวลาพาไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยกี้จะเดินวันวันหนึ่งเกิน วันวันหนึ่งเกินเท่าไหร่นะ 19,000ใช่ไหม ใช่ใช่เพราะว่าในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีตัววัด เวลาเราเดินนะคะว่าเราเดินได้กี่ก้าวกี่ก้าวนะคะกี้จะเดินได้วันหนึ่งประมาณนั้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดินอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ แค่เนี้ย สบายสบายมากนะคะ วัดพระพุทธฉายค่ะทุกคนนะคะดีใจที่ได้มานะคะดีใจที่ได้มาแล้วก็ คือตั้งใจจะมาหลายครั้งแล้วจริงๆนะคะแต่ว่า ก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะคะจนวันนี้เนี่ยตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องมานะคะแล้วก็มาแบบ ถ้าคือเรียกว่าถ้าจะ คือเตรียมความพร้อมเราเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนะคะแต่ว่าพอบทจะมาจริงๆก็ติดนั่นติดนี่ติดนู่นนะคะแต่ไม่เป็นไรกี้ไม่เคยปล่อยให้อุปสรรคมาทำให้ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคะก็ได้มาจนได้ก็ถือว่า เสร็จภารกิจนะคะในการพาทุกคนมาที่วัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีนะคะอยากจะบอกว่า วัดนี้นะคะเป็นวัดที่ อยากจะแนะนำนะคะให้ผู้คนมากันเยอะๆนะคะไม่ใช่แค่มาแต่เฉพาะช่วงที่เขามีงานเทศกาลต่างๆนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า กี้ได้ยินว่าบางวัดเนี่ยมันจะมีเทศกาลใช่ไหมคะอย่างวัด เขาคิชฌกูฏเขาก็จะมีช่วงให้เปิดให้ขึ้นไปบางวัดก็จะมีช่วงนู้นช่วงนี้อะไรเงี้ยแต่อยากให้ทุกคนมาเป็นเรื่องปกติอะมาเสมือนกับว่าต้องมาเหมือนคนที่มาทำกิจวัตรประจำวันอะนะคะประมาณนี้วัดจะได้ไม่ทรุดโทรมนะคะเพราะว่าน้องลิงอะไรต่างๆนานาเงี้ยนะคะเขาก็จะมีอาหารทานนะคะตอนแรกที่ก่อนจะมาเนี่ยมีคนบอกกี้ว่าระวังนะลิงที่นี่ดุนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาจริงๆแล้วกี้มีความรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ดุหรอกนะคะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเวลาเขาไม่ค่อยได้เจอคนไงช่วงที่ผ่านมานะเขาก็อาจจะงงๆไปนิดนึงใช่ไหมแต่พอเขาเจอคนบ่อยๆเขาก็ชินเหมือนลิงที่นี่ไง <laughs> ที่ลพบุรีอะลิงที่ศาลพระการลิงที่ศาลพระการอะลิงที่พระปรางสามยอดอะมันสนจริงๆนะคะทุกคนคือกี้เนี่ยยืนอยู่อย่างเงี้ยนะมันไม่มีทางนั่งอย่างนี้นะมันไม่ได้นั่งอย่างนี้หรอกนะไม่มีทางนั่งเฉยๆอย่างนี้นะลิงที่ลพบุรีนี่กระโดดขึ้นมาบนหัวกี้เลยนะวันนั้นคือกำลังถ่ายอยู่ขึ้นมาบนหัวนะกี้ฟิวขาดไปเลยวันนั้นคือแบบเสียงหลงไปเลยตกใจประมาณนี้นะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนลาไปเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะคะในส่วนของวัดพระพุทธฉายที่จังหวัดสระบุรีนะคะย้ำกันอีกทีว่าที่นี่นะคะนอกจากจะมีรอยพุทธบาทแล้วนะคะวันนี้เขาปิดไม่ให้ขึ้นไม่เป็นไร แต่สำคัญที่นี่คือที่นี่มีเป็นเงานะคะเป็นเงานั่นแหละนะคะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทางด้านบนทางด้านนี้นะคะขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปอยู่ใน ตัวบนดบที่เขาทำนะคะแล้วเดินเลี้ยวไปทางนู้นหน่อยก็จะมีพระนอนแล้วก็มีเป็น พระราชเป็น ชื่อนะคะการลงชื่อของพระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงรัชกาลที่5ท่านเคยเสด็จมาที่วัดพระพุทธฉายแห่งนี้ด้วยมีข้อมูลบอกอยู่ตรงนั้นที่เก็บข้อมูลไปให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคน <laughs> แล้ววันนี้วันที่1ใช่ไหมโอ้โหนี่วันที่1นี่ถ้ากี้จะไม่พูดเรื่องนี้นี่คงผิดวิสัยใช่ไหม ก็ใครที่ซื้อเลขอะไรขอให้ถูกละกันแต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะถูกเหมือนกันใช่ไหมเอาเป็นว่าก็เล่นเดี๋ยวพอหอมปากหอมคอแล้วกันเอาพอสนุกสนุกขำๆนะคะยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะทุกคนที่วัดพุทธฉายแห่งนี้นะคะเราเจอกันในตอนต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ take care นะคะสวัสดีค่ะ ทุกคนคะทุกคนเห็นยอดแหลมๆไหมคะที่อยู่บน หินใหญ่ๆอันนั้น ไม่ใช่มณฑปที่เราขึ้นไปตรงพุทธฉายนะคะทุกคนทั้งบ้านบนนะคะมันจะเป็นมณฑป แล้วจะมีรอยพระพุทธบาทอยู่บนนั้นนะคะที่กี้บอกว่าวัดพุทธฉายแห่งนี้นอกจากจะมีพระพุทธฉายที่เป็นเงาของพระพุทธเจ้าเงาสีๆนะคะที่ประทับอยู่บน ช่องเขาคาตกะหรือว่าเขาช่องลมแล้วนะคะทางด้านบนเนี่ยนะคะเดินขึ้นไปอ่ะจะมีรอยพุทธบาทอยู่ด้วยนะคะแต่เมื่อกี้กี้ถามคุณลุงเจ้าหน้าที่ข้างบนแล้วที่ดูแลตรงพระพุทธฉายนะคะท่านบอกว่าปิดไม่ให้ขึ้นไป เป็นที่น่าเสียดายมากเลย ส่วนใหญ่แล้วเวลากี้มาตามสถานที่แบบนี้นะคะ จะต้องมีการมารอบสองอ่ะถึงจะได้ขึ้นไปนะคะเหมือนตอนนั้นไปรอยพระพุทธบาทสระบุรีก็เหมือนกันไปรอบแรกก็ไม่ได้เข้าไปได้ทุกที่นะคะแต่ไปรอบสองนี่เข้าทุกที่เลยนะคะ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะมาวัดพระพุทธฉายก็เดินทุกที่นะคะแต่ว่าอดขึ้นไปบนดบข้างบนนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวรอให้สถานการณ์มันดีนะคะแล้วก็เขาปรับปรุงพื้นที่อะไรต่างๆนาให้ดีให้สวยงามเราค่อยมากันอีกรอบก็ได้นะคะกี้ไม่รู้ว่าจะไปยืนตรงไหนเพื่อให้เห็นอะ เพราะว่าจริงๆถ้าเราจะเห็นตัวมณฑปข้างบนอันนั้นทุกคนเห็นมายอดแหลมๆเนี่ยเห็นนิ้วกี้ปะ ตกใจ <laughs> กี้นี่เป็นคนตกใจง่ายนะคะเนี่ยคือน้องลิงเข็นไอ้นี่มาน้องลิงเข็นไอ้เขาเรียกไม้กวาดมาแล้วก็ตกใจนะคะอยู่ข้างหลังเราเนี่ยทุกคนเห็นนิ้วกี้ป่ะเนี่ย ยอดอันนี้ค่ะมันเป็นยอดในส่วนของมณฑปที่ครอบในส่วนของตัวพระพุทธบาทที่อยู่ทางด้านบน เป็นรอยพระบาทกี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวานะคะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านอะแต่ที่เนี่ยมีแน่ๆมีแน่นอนนะคะเพราะว่าเคยมีคนขึ้นไปแต่ครั้งนี้เราไม่ได้ขึ้นไปก็เสียดายจริงๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะไปค่ะทุกคนกลับบ้านกัน ไปต่อเนื่องกันที่กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยไปกลับไปอยุธยาบ้านเราดีกว่าค่ะทุกคนไปนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับที่นี่ทุกคนคะตอนนี้สระบุรีอากาศดีมากๆนะคะ แหมน่ามากางเต็นท์แถวๆในป่าในสระบุรีจริงๆนะคะไปค่ะทุกคนแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ